สวัสดีครับมาพบพวกเรารายการที่นี่ครุศาสตร์ครับผม
สวัสดีค่ะ ที่นี่ครุศาสตร์ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะในช่วงเช้าจะมีพี่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตนะคะ เข้าทำการสักการะพระพุทธวิธานณมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
ครับผมต่อจากนั้นนะครับพวกพี่ๆก็จะตั้งแถวเดินมายังอาคารทีปังกรรัศมีโชติของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ เพื่อเข้าพิธีซ้อมใหญ่พระราชทานปริญญาบัตรภาพบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่อาคารทีมังกรรัศมีโชคนะครับผมกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างครับจ๋อม
ตอนนี้นะคะข้างในเรานะคะกำลังมีการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรจริงกันอยู่นะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ตามมาเลยฮะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บัณฑิตดนตรีศึกษานะคะ แล้วว่าไอปีนี้นะคะ เขาได้รับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยกันสามคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับผมตามมาเลยนะครับ ครับผมผมมาจากรายการที่ครุศาสตร์นะครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับจบมาจากสาขาอะไรด้วย
ครับ ชื่อนายสถาพรเลิศประการพงศ์ครับสอนดาวศึกษาแห่ง
ครับผม
ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้เหนื่อยไหมคะที่ซ้อมความรู้สึกที่ซ้อมในวันนี้ค่ะ อยากให้พูดให้น้องๆฟังเลยค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยม มากครับร้อนแล้วก็แต่เพื่อที่ให้งานออกมาดีก็ก็
ครับผมแล้วก็อยากจะให้พี่นะครับให้คำแนะนำกับรุ่นน้องๆนะครับ ว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไรครับ
ก็ ให้ตั้งใจเรียนนะครับแบ่งเวลาก็ ว่า ครุศาสตร์เรานี่มี
ทราบว่าการซ้อมวันนี้นะคะพี่นุ่นรู้สึกอย่างไรบ้างคะในการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร
ครับวันนี้รู้สึกว่าดีกว่าทุกๆวันนะครับที่ซ้อมมาสองวันก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ การซ้อมของเราดีขึ้น คือการรับการอะไรเงี้ยงานของงาน ของการรับปริญญาดีขึ้นครับที่ในภาพรวมนะครับทำให้รู้สึกว่าเราน่าจะได้แชมป์ <laughs> การรับครับนี่ความรู้สึกนะครับ
ค่ะ แล้วนี่นะคะพี่นุ่นไม่ใช่แค่ได้รับปริญญาบัตรเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขาได้ตำอ่าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งพ่วงมาด้วยนะคะเนี่ยเก่งอย่างนี้นะคะ มีเคล็ดลับอะไรบอกน้องๆบ้างคะ
ก็ ตั้งใจนะครับอดทนสู้ๆตามที่เราเรียนนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆเดี๋ยวก็ได้เองครับเกียรตินิยมแบบหนึ่งไม่ยากครับ
ครับผมและอยากจะให้พี่นุ่นนะครับฝากเทคนิคนะครับว่าวันเนี้ยอยากให้ น้องๆเนี่ยเพิ่มอะไรให้กิจกรรมครั้งนี้มั่งครับ
กิจกรรมนะครับสำหรับที่คิดที่คิดว่าวันนี้น้องๆจัดกิจกรรมได้ดีแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เวลานะครับคืออาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่แค่นี้เองครับคือเวลาน้องๆจะมาแสดงความดีกับพี่ๆบางทีพี่ๆอาจจะมาช้าหน่อยผมว่าปล่อยช้าจากหอประชุมนะครับเพื่อมันซ้อมต้องซ้อมบ่อยๆหลายๆครั้งไงครับอาจจะต้องมาช้าอาจไม่เป็นไรครับ แต่ว่า ถึงช้ายังไงเราก็ภูมิใจนะครับที่เราได้มหาลัยแห่งนี้ได้เป็นบัณฑิตที่ดีมีคุณภาพแล้วก็จบมาถึงวันนี้ได้ครับผม
ครับครับ
ค่ะ
สุด
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆที่มอบให้พวกเราค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อยากจะให้พี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าพี่จบการศึกษาคณะอะไรครับ เอกอะไรครับ
ผมผมนายอาทิตย์จรัสการเกณฑ์จบแบบวิชาคณิตศาสตร์นะฮะ
ครับผมอยากให้พี่เล่าประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ ว่าพี่ประสบความสำเร็จได้ยังไงแล้วเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆสำหรับน้องๆนะครับ
ก็ที่ได้เทคนิคเลยก็คือได้จากอาจารย์คอยแนะนำให้ทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยเหลือกันตลอดภูมิใจมาก
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้คำแนะนำดีๆกับพวกเรานะคะอ่าแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะในการจบครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยากให้พี่แนะนำตัวค่ะว่าจบจากคณะอะไรเอกอะไร
ก็สวัสดีครับ ผมนายสุยงสุภาวงศ์นักศึกษาโปรแกรมวิชาพละศึกษาครับ
ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะถามพี่เกี่ยวกับบรรยากาศของงานในวันนี้ค่ะ แล้วก็การซ้อมค่ะพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกครับ เพราะว่าที่จริงแล้วก็ทำงานในราชภัฏที่จริงก็มีส่วนแต่พอดีปีนี้ได้รับก็เลยยังไม่ได้ทำงาน แต่ก็รู้สึกสนุกครับ รู้สึกสนุกมาก
แล้วอ่าเรื่องการเรียนอยากฝากเทคนิคอะไรกับน้องๆบ้างคะสักนิดนึงค่ะ
ก็เทคนิคไม่ยากครับ ขยันเรียน ขยันทำการบ้าน ขยันเข้าเรียนจบแน่นอนครับ
ค่ะค่ะในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่อ่ามาให้เทคนิคกับเราในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับงานวันนี้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับว่าพี่จบการศึกษาจากคณะอะไรมาครับ
อ่าชื่อนางสาวพนันดาวงศ์ค่ะ จบจากคณะครุศาสตร์โปรแกรมการศึกษาปฐมวัยค่ะ
ครับผมผมอยากจะทราบนะครับว่าพี่มีเทคนิคหรือเทคนิคอะไร ว่าการเรียนในครั้งนี้ครับว่าให้ประสบความสำเร็จแบบนี้
อ่า ตั้งใจอ่ะขยัน ขยันเรียน
และอยากจะทราบอีกนิดนึงนะครับว่า งานบรรยากาศในวันนี้ครับพี่ประทับใจมากน้อยแค่ไหน
ประทับใจมากเลยค่ะ
อ่าชื่อนางสาวปวิธรรมค่ะ จบโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปคณะครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ชื่อนายวีระพรปราโมทครับ จบโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปคณะครุศาสตร์ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยากจะถามถึงความรู้สึกเกี่ยวกับงานในวันนี้ค่ะว่าเอ่อการซ้อมรับแล้วก็บรรยากาศของงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับก็ก็ดีก็ดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักค่ะ
ครับก็มีความรู้สึกดีใจนะครับ ที่วันนี้คณาจารย์แล้วก็ทางมหาลัยที่จัดการซ้อมให้กับบัณฑิตใหม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะให้รุ่นน้องค่ะว่าเอ่อได้ปฏิบัติตามจะได้เอ่อสำเร็จแบบพวกพี่
ก็อย่างแรกนะคะต้องมีความอดทนนะคะ แล้วก็มีความหมั่นเพียรค่ะทำอะไรก็ขอให้จริงจังนิดนึงค่ะ
ก็อันดับแรกก็คือเราก็ต้องมีความมุ่งมั่น เวลาตั้งใจจะทำอะไรก็คือทำให้จริงจังให้เต็มที่ครับ แล้วจะประสบผลสำเร็จครับ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านเลยนะครับ ที่ให้เทคนิคดีๆกับรุ่นน้องๆครับ ก็อยากให้บอกความรู้สึกนะครับ เกี่ยวกับ ลูกสาวตัวเองนะครับ ว่าได้จบการศึกษาจากที่นี่แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีใจครับดีใจมาก
ดีใจมากเลยอ่ะแล้วคุณแม่ล่ะครับ อ๋อดีใจมากนะดีใจมากนะครับ แล้วบรรยากาศในครั้งนี้ครับ ไม่ทราบว่าประทับใจขนาดไหนครับ
ประทับใจมากค่ะกว่าจะได้ถึงวันนี้เหนื่อยมาก <laughs> มาถึงวันนี้
เอ่อไม่ทราบว่าตอนสัมภาษณ์นี้ลืมถามพี่เลยครับว่าพี่จบการศึกษาคณะอะไรสาขาอะไรนะครับ
คณะครุศาสตร์ค่ะวิทยาสังคมไทย
ก็ ถ้าน้องๆอยากประสบความสำเร็จอย่างรุ่นพี่นะครับ ก็ต้องขยันเรียนนะครับ สุดท้ายนี้พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณรุ่นพี่นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่บัณฑิตอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็คณะที่จบมานะคะ
ค่ะ ชื่อสุริพรแจงทองนะคะ มาจากคณะครุศาสตร์ค่ะ เอกภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ เอกภาษาอังกฤษนะคะ เราอยากจะขอถามความรู้สึกพี่ค่ะ เกี่ยวกับงานในวันนี้นะคะ ว่าประทับใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ประทับใจมากเลยค่ะ ก็มีการจัดเตรียมไว้อย่างดีนะคะ แล้วก็บัณฑิตทุกคนก็มีความสุขมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
อยากจะรบกวนให้พี่บอกเทคนิคให้น้องๆหน่อยครับว่าจะมีความสามารถเรียนอย่างนี้ให้เก่งแบบนี้ให้จบแบบนี้ได้อย่างไร
ก่อนอื่นก็ต้องมีเป้าหมายกับชีวิตนะคะ พอเรามีเป้าหมายเราก็จะมีความพยายาม แล้วก็สุดท้ายเราก็ทำได้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับเราสองคนและรายการที่นี่ครุศาสตร์ก็ขอขอบคุณ คุณแม่แล้วก็พี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่จบสาเอ่อการศึกษาจากสาขาวิชาอะไรคะ
สังคมศึกษาค่ะ
ค่ะครุศาสตร์เอกสังคมศึกษานะคะ อยากทราบว่าบรรยากาศภายในงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คึกคื้นดีสนุกสนาน แต่เหนื่อยมากฝึกซ้อมเนาะ
เหนื่อยกันทุกคนเลยนะคะ
ครับผมพี่ครับผมเนี่ยในตัวผมเนี่ยอยากทราบว่าเทคนิคในการที่เรียนอย่างเงี้ยให้จบการศึกษาแบบเนี้ยมีเทคนิคอะไรบ้างครับ
ก็ จัดเวลา
ครับผม จัดเวลาแล้วต้องทำอะไรครับ
ก็อ่านหนังสือมากๆก็
หนังสือมากๆ
ตั้งใจเรียน
ครับผม ขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ ว่าพี่จบมาจากสาขาอะไรคณะอะไรนะครับ
ครับอาทิตย์วินชนะครับจบจากคณิตศาสตร์
ครับผม อยากจะทราบว่าในบรรยากาศวันนี้พี่รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
โอ้ดีใจและตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่จะมีเทคนิคแนะนำน้องๆยังไงบ้างคะสำหรับการเรียนให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ
ตั้งใจและอ่านหนังสือเยอะๆครับ
ค่ะ ตั้งใจและอ่านหนังสือเยอะๆนะคะน้องๆ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำกับพวกเราค่ะขอแสดงความยินดีค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
พี่ชื่อกันอยู่คณะครุศาสตร์
คณะครุศาสตร์เอกอะไรคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
เอกภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ ค่ะอยากจะขอถามเกี่ยวกับความรู้สึกภายในงานวันนี้ค่ะว่ามีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดียังไงบ้าง
ค่ะมีความรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเป็นเวลา ห้า ปีที่เรียนมานะคะ แล้ววันนี้ก็ทำให้แม่มีความสุขได้ค่ะ
ความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีมากเลยเนาะ
ค่ะ
ครับและอยากจะให้พี่นะครับ แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ อยากจะบอกน้องๆว่าเอ่อเวลาเรียนต้องให้รู้จักขยันเรียนแล้วก็ตั้งใจมีคติ
ครับ
ให้ตัวเองนะคะ อย่างยกตัวอย่างของพี่มีความรู้สึกว่าระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยพี่ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็มีความฝันให้ตัวเองค่ะ
ครับผม ถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่เขานะครับ ก็ต้องให้น้องๆขยันเล่าเรียนนะครับ
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการจัดงานแล้วก็การซ้อมรับในวันนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นการซ้อมปริญญาวันสุดท้ายนะครับแล้วก็มีน้องๆนะครับตั้งแต่น้องรหัสแล้วก็หลานรหัสนะครับก็นำของขวัญมาแสดงความยินดีกับพี่ครับผม
ค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ผมก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ที่พี่ได้ประสบความสำเร็จ และอีกเล็กน้อยนะครับ อยากให้พี่บอกเทคนิคในการเรียนเก่งๆแบบนี้
ครับ
ให้น้องๆได้ลองฟัง
อ๋อสำหรับพี่นะครับถ้าเกิดน้องๆอยากจะเรียนเก่งนะครับแล้วก็ได้เกียรตินิยมนะครับก็จะต้องตั้งใจเรียนนะครับพี่นะครับไม่เคยขาดเรียนเลยสักครั้งเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ก็อยากให้น้องๆนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็มาเรียนทุกครั้งและเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมครับผม
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่บัณฑิตอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามชื่อแล้วก็คณะที่เขาจบมากัน
ผมครับชื่อนายภาวิทย์พิริยพงศ์ครับอ่าจบเอกคอมพิวเตอร์ศึกษาครับคณะครุศาสตร์ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าความรู้สึกในงานวันนี้นะคะ เกี่ยวกับความปลาบปลื้มยินดี แล้วก็เอ่อการจัดเตรียมงานนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จัดเต็มงานดีครับแล้วก็บรรยากาศสนุกมากเลยครับตื่นเต้นครับ
ครับ และเทคนิคการเรียนของพี่นะครับ มีอะไรบ้าง
ครับเทคนิคนะครับก็คือตั้งใจเรียนในชั่วโมงครับทำงานให้ครบส่งงานอาจารย์ให้ครบครับแล้วก็จะได้เราไม่ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับผมครับครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บัณฑิตทั้งสองคนเลยนะคะ ที่ได้บัณฑิตดีเด่นทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบชื่อผู้พี่เขากันค่ะ ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าพี่ชื่ออนันต์จันทพุทธครับ
ค่ะ
พี่อเนกจันทพุทธครับ
ค่ะ พี่สองคนนี้นะคะ ได้รับรางวัลบัณฑิตดีเด่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอเทคนิคเล็กๆน้อยๆของเขากันค่ะ ค่ะเอ่อตอนเรียนนะคะ พี่มีเทคนิคอะไรแนะนำน้องๆบ้างคะ
พี่มีความมุ่งมั่นพี่มีอ่าอ่าพี่มีความมุ่งมั่นแล้วพี่มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ถ้าไม่ได้แม่กับพ่อพี่ก็ไม่มีวันนี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวลองไปถามอีกคนนึงกัน
ผมต้องขอบคุณพ่อแม่ครับที่ได้เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่ท่านคลอดผมเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่จนโตเรียนมัธยมเรียนประถม ยันเรียนมหาลัยนะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจครับ
ค่ะ และไม่ทราบว่าเกี่ยวกับบรรยากาศบรรยากาศในงานในวันนี้นะคะ มีความปลาบปลื้มปิติยินดียังไงบ้างคะ
ผมมีความยินดีอย่างยิ่งครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผมประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ
ก็ดีใจครับว่ามีคนเยอะครับวันนี้ก็ดีใจที่ประสบความสำเร็จ
ครับแล้วคุณพ่อล่ะครับมีความ รู้สึกยังไงบ้างครับกับงานในวันนี้ครับ
ใจ
ครับผมแล้วคุณแม่ล่ะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ดีใจค่ะที่เลี้ยงลูกได้ดีค่ะ
อ๋อวันนี้พวกเราที่นี่ครุศาสตร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆนะครับ
ต่อไปนี้ท่านรองอธิการบดี จะกล่าวแสดงความยินดีต่อบัณฑิตใหม่ทุกท่านใน การซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ครับขอเชิญท่านรองอธิการบดีครับ
ในฐานะของผู้บริหารหน่วยงานและก็อดีตคณบดีคณะครุศาสตร์ก็ ถือโอกาสแสดงความชื่นชมยินดีกับบัณฑิตใหม่ของครุศาสตร์ทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบัณฑิตที่รับปริญญาในปีนี้ก็มีศิษย์เก่าของเราที่จบการศึกษาและมีงานทำตลอดจนมีหน้าที่การงานที่ดีได้มารับปริญญาบัตรในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาของครุศาสตร์ทุกๆคนรวมทั้งนักศึกษาคณะอื่นด้วยนะครับครุศาสตร์ของเราก็ถือว่าเป็นคณะเก่าแก่แล้วก็มีการผลิตบัณฑิตออกไปมากมายหลายรุ่นปีนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้มารับปริญญาแล้วก็ปีที่ผ่านๆมาเราก็พบว่ากิจกรรมทางการแสดงความยินดีของเราเนี่ยก็มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆปีนี้ก็มีน้องๆได้บูมแสดงความยินดีกับรุ่นพี่แต่ว่าการบูมในปีนี้ก็ไม่ได้บูมเฉพาะครุศาสตร์แล้วก็บูมให้กับทุกที่ก็นี่ก็คือพัฒนาการของเราชาวครุศาสตร์ขอแสดงความยินดีกับชาวครุศาสตร์ทุกท่านที่ได้รับปริญญาในปีนี้ในวันนี้แล้วก็ขอให้มีความสุข ความเจริญแล้วก็มีความสำเร็จในที่ที่การงานทุกๆคนครับ
ค่ะในนามของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรพวกเรานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้พี่ๆแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะค่ะวันนี้พวกเรารายการที่นี่ครุศาสตร์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ